เอาเลยฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Ringingz นะฮะ วันนี้เราก็อยู่เกม The Lord of the Ring นะครับ Conquest นั่นเองนะฮะ เกมนี้นี่เป็นเกมซีรีส์ The Lord อีกแล้วนะครับ โอ้โห หลังจากที่เราเห็น The Lord of the Ring แบบสร้างฐานใช่ไหมในรอบนี้นะครับ อันนี้เราเข้าไปอยู่ในสมรภูมิรบของจริงเลยนะฮะ เยเค นะครับ ก็ในเนื้อเรื่องเกมของเกมนี้นะครับ เราจะอิงสมรภูมิรบของในหนังเป็นหลักนะครับ อืม <coughs> ไอเลย ก็ในฉากที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ คือฉาก background ข้างหลังที่ พวกออกนะครับ หรือว่ามอดอกำลังบุกกอนดอนะครับ หรือว่าบุกมินาทิลิสดินแดนแห่งมนุษย์นั่นเองนะฮะ แล้วก็ฉากเปิดอันนี้คือป้อมออทิเลียสนะครับ ที่โดนยึดไปนะฮะ อันนี้ กองกำลังออกนะครับกำลังเดินเข้ามา แล้วก็นี่ก็เป็นฉากที่อุรุไคนะครับ บุก เฮมดิฟนะครับ หรือว่าโลฮานั่นเองนะครับ ไอเซนการ์ดนะครับนำโดยซอรอน เอ้ยไม่ใช่ซาลูแมนเออโอเค แล้วนี่ก็เป็นดวงตาแห่งซอรอนนะฮะแอบแล้วดูพื้นหลังก่อนนี่ อันนี้เป็นชุดของสงครามครั้งแรก สงครามครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในดินแดนมิดเดิลเอิร์ธนะครับ สงครามที่ปราบซอรอนนั่นเอง เอาละและนี่ก็เป็นทหารม้าโลฮานที่บุกมาช่วยมินาทิลิสนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มดีกว่าครับผม ไป เอาละเกมนี้นี่เอ่อเกม The Lord of the Ring Conquest เนี่ยผมบอกก่อนว่าผมมีเก็บไว้นานแล้วนะฮะ เป็น เป็นเกมที่ผมซื้อมานานแล้วมากเลยนะฮะ มันไม่ใช่เป็นเกมที่ซื้อจาก Steam นะ เออ ฉะนั้นเนี่ย เวลาใครมาถามว่าหาโหลดจากไหนอันนี้ผมไม่รู้จริง โอเค เกมนี้นี่สามารถอ่าเล่น multiplayer ได้ครับผมกับ single player แต่เนื่องจากว่ามันเป็นเกมเก่าแล้ว มันก็เลยไม่มีห้อง multiplayer ให้เราเล่นแล้วเนี่ย <laughs> มา ก็เริ่มเลยดีกว่านะครับ อ่า ภารกิจก็คือ มี Light ไอ้ Light of Sauron นะครับ เรายังเปิดไม่ได้กับ War of the Ring นี่งั้นเรามาเริ่ม War of the Ring ดีกว่า ไป เอาละ ความยากง่ายนี่ เราขอเป็น heroic แล้วกันนะครับ นี่ casual ผมว่ามันยังไงไม่รู้นะครับ มันง่ายไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเค Helm's Deep แล้วกัน ไป อ่าภารกิจก็มันถ้าสีขาวๆมันจะเปิดคือให้เล่นคือ Helm's Deep นะครับ คือพื้นที่แรก
In the Third Age,
เอาละ ใน Third Age ที่ผ่านมา
came again, as the will of Sauron
อีกครั้งหนึ่ง
searched a new
เอ่อซอรอนนะครับได้
Dark Lord compelled
สร้างแหวนขึ้นนะฮะ
service,
แล้วยุคความมืดกำลังจะกลับมาโดยพ่อมดของเขาที่ตัวแทนของเขาคือซาลูแมนนั่นเองนะครับเขาได้นำกองทัพ
including war, King Theoden
อุรุไคนะครับบุกโลฮาน
refuge.
และคิงเทลเดนเป็นที่เขาอยากจะต้องการตัวหรือว่าอยากฆ่ามากนะครับ
Now a vast army waging war with Seek.
กองกำลังของเทลเดนนะครับได้กลับมาป้องกันที่เฮมดิฟนะครับ
The defenders must hold the
แล้วก็ต้องป้องกันกำแพงนี้เอาไว้กำแพงเป็นกำแพงที่แข็งแกร่งมากนะครับของเฮมดิฟ
devil.
แล้วก็ซาลูแมนเลยต้องการพื้นที่ตรงนี้มากนะครับเอ่อเนื่องจากว่าซาลูแมนเนี่ยเคยสิงเคยครอบงำเทลเดนไว้นะฮะพอแกนดาฟมา ปลดปล่อยให้เนี่ยซาลูแมนก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไงมันไม่ถูกต้องนะครับก็เลยแบบว่าเอาขอหน่อยแล้วกันต้องการจะยึดโลฮานนะครับหมายตาโลฮานเป็นเมืองแรกเลยแล้วกันนะฮะเอาละและนี่ก็เป็นทหารเอลฟ์นะครับในศึกเฮมดิฟนั้นเนี่ยตามหนังตามหนังนะครับก็จะเป็นมีทหารโลฮานใช่ไหมจากโลฮานนะครับมาป้องกันเมืองที่เฮมดิฟเอาไว้เพราะเฮมดิฟเป็นด่านสำคัญด่านป้องกันที่ดีที่สุดของโลฮานนะฮะแล้วก็เป็นทหารเอลฟ์นะครับที่มาช่วยนะฮะโอเคแล้วเราจะเล่นเอลฟ์ก่อนละกันครับไป เอาละมา โอเค เป็นไงฮะตัวละครจากการสร้างฐาน มาเป็นตัวละคร เสมือนจริงให้เล่นในแบบนี้โอ้รู้สึกปลาบปลื้ม <laughs> อ่ะโอเคโอ้ยจะตกกำแพงเอานะฮะเอ้าผู้ลูกใครมาแล้วยิง เออ นั่นแหละ อ่าคือเราต้องป้องกันพื้นที่ตรงนี้หนึ่งนาทีนะครับ อย่าให้มันขึ้นมาได้ใช่ไหมอ๋อมันขึ้นมาแล้วนี่มา มีทั้งเอลฟ์แล้วก็มีทั้งพวกอ่ามนุษย์นะครับหรือว่าอัศวินโลหานนะฮะมาป้องกันพื้นที่ตรงนี้เอาไว้เราสามารถใช้ skill ได้นะครับ skill ของเอลฟ์มีการยิงธนูแบบว่ากระจายนะฮะแล้วก็ธนูพิษ นี่ยิงอ่าแล้วก็ธนูระเบิดนะครับ นี่โอเค มันจะมาทางนี้แล้วธนูกระจายไปก่อน ฆ่ามันพวกอูรุกเอ่ออูรุไคนะครับพวกนี้เนี่ยมันจะครั้งครั้งหนึ่งเคยเป็นเอลฟ์มาก่อนนะครับจะเห็นว่าลักษณะของอูรุกเนี่ยมันจะเหมือนเอลฟ์มากเลยนะครับผมสีขาวนะครับผมสีขาวขาวเทาเทา เหลืองๆนะฮะสีทองทองหน่อยนะฮะเพราะว่าประวัติของอูรุไคนะครับตามหนังสือของ Middle Earth เนี่ยเขาบอกว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นเอลฟ์แล้วถูกซาลูแมนนะครับหรือว่าพ่อมดของฝ่ายมอดอร์นะฮะหรือว่าลูกสมุนของซอรอนเนี่ยมันปลุกกำเนิดอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งมากในยุคหนึ่งเลยนะฮะเอพวกอูรุไคพวกนี้นะครับ เก่งเก่งเป็นอัศวินที่เก่งมากของฝ่ายออกนะครับฝ่ายมอดอร์ เออนี่พันธมิตรของมอดอร์ก็เป็นไอเซนการ์ดนะครับไอเซนการ์ดจะไม่มีออกนะฮะจะเอาจะเอาออกมาเป็นแรงงานนะครับผมส่วนเอาทหารหลักก็คือพวกไทยพวกนี้นะฮะ เอาละเราป้องกันกำแพงเมืองนี้ไว้ได้แล้ว อ่า ต่อมาเราต้อง stop the โอ้โห ไอพวกไอในหนังมันจะระเบิดกำแพงเรา <laughs> ไอนี่นะฮะตัวนี้แหละ เออ ตาย อ่า ป้องกันกำแพงด้วยเหมือนกันนะครับในขณะเดียวกันเล็งได้นะครับอย่างกับเลโกลัส headshot นะฮะจิคอลอ่าตาย เออยิงเข้ากับบานอย่างเดียวเราอะนั่นแหละ เออเออ มาอีกแล้ว ไม่โดน ไอ้ยิงเข้าหัวไปก่อนนะครับ เออมีใครฟันเราหรือเปล่าความรู้สึกเหมือนมีอ๋อธนูจากเอลนะฮะจากคลิป เออ นั่นแหละ อ่า หัวแตก หัวแตก เอาเราป้องกันตรงนี้เอาไว้ได้แล้วเรียบร้อย เออ เราต้องไปไม่ได้ keep เหรอ fall back to keep ไปที่ keep เลยพวกเรา ถอยกันไปที่ keep เอาละมีอะไรมาครับ เป็นฟลุกไฟระเบิดอู้โอ้โหระวัง เอา เอ้ยรอบนี้ เอาถอยกันไปที่ keep เร็วๆเอาตอนนี้เรามาที่ keep เราต้องถอยกันไปที่ keep นะครับศัตรูนี่ มันเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ เอาล่ะเจอพวกเอลนะครับ โอ้โห เป็นไงเพื่อน มาเร็ว ขึ้นไปเร็วเราเอล โอ้โห เอลอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ อยู่ด้วยได้ไหมเนี่ยเท่ <laughs> รู้สึกเท่ ไป ต่อ อึ๊บ ยิงขู่ไปก่อนหนึ่งดอกนะฮะ เราต้องป้องกันกำแพงตรงนี้เอาไว้ โอ้โห มาแล้ว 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 โอ้โห เต็มเลยนี่หว่า ผมว่าไปยิงข้างล่างดีกว่านะครับ เอาเต็ม อืม อ่า เออ นั่นแหละ โอ้โห แม่งโคตรเยอะในตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าตามหนังแล้วนะฮะ มันจะเหมือน อ่า ตอนที่อารากอนกับกิมลี่นะฮะ กระโดดมาป้องกันเอาไว้นะครับ แล้วเทโอเดนนี่ครับ ก็เอา อะไรนะ ซุงนะครับ หรือไม้มาป้องกันตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ป้องกันพื้นที่นี้เอาไว้ พวกโอลุไคจะมาแล้วหนึ่งนาทีนะครับ กับการป้องกันพื้นที่ตรงนี้ อุ้ยเรา <laughs> ขวางทางเฉยเลย อุ้ย โอ้โห มี archer เหมือนกันนะครับ อือหือ วัดปะล่ะ วัดปะล่ะ วัดหรือเปล่า จะวัดปะล่ะฮะ archer ฝั่งศัตรูนะครับ ระเบิดนะเฮ้ย เอาละ โอ้โห ทหารโลโลฮานวิ่งออกมาก่อนแล้ว อัศวินโลฮานนะครับ โอ้โห เรายิ่งยิงอย่างเลโกลัสเลยเนี่ย จริงๆ นะฮะ เอา ปุ้ง เออ นั่นแหละ เออ ระเบิดไฟ นี่ นูไฟ นูไฟ โอ้โห ตายหมดนะครับทหารเราที่วิ่งออกไปนี่เพื่ออะไรกันนะครับ อ่า เออ เรียบร้อย โอเค เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย อ่า หนึ่งสิบวิสิบวิสิบวิเท่านั้น เราต้อง อุ้ย ใครกระโดด <laughs> ตายเฉย อยู่ดีก็ล่วงไปตายอ่ะ เอามันมาแล้ว เอาละ โอเค เราป้องกันพื้นที่ตรงนี้ผ่านแล้วนะครับ เรียบร้อย เอาศัตรูนี่ครับ พัดแบรนด์ โอ้ ระเบิดกำแพงได้นะครับ เราต้องกลับไปที่วอล เลลี่เทโอเดน เราต้องกลับไปหาเทโอเดนนะฮะ อ้าวหนีเร็ว โอ้ย ศัตรู โอ้โห ตายต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ หนี กลับไปที่คลิป เอาแล้ว โอ้โห มากันลึบลับไปหมด เรายังไม่ตายเลยนี่หว่านะฮะ เล่นมาหรือไง ตายไปแล้ว <laughs> อืออ่า เก็บเลือดก่อน เก็บเลือดก่อน ขอเก็บเลือดหน่อย ขอเก็บเลือดหน่อย เลือดขึ้นมาจึ๋งหนึ่งเนี่ย <laughs> เทโอเดนโดนอุลุกบุกเข้ามาแล้ว นี่ โอ้โห มันสปอร์ตรงนี้ก็ได้เหรอ อ่ะนั่นแหละเออ เออ อันนั้น คามันโอ้อันนี้เป็น Uruk Warrior นะครับแม่งโคตรอึดนะฮะมันจะไม่เหมือนอูรุกธรรมดา เออเกาะมันจะหนาๆหน่อยอ่ะตามที่กิมลี่เคยบอกไว้ เออ ยิงกับบานนะครับตรงนี้ต้องยิงกับบาน เออโอ้ยอัศวินโลหะหรือโอ้ skill เทลเด่นนะครับปัดทีกระเด็นหมดเลย เออเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมธนูพิษอ่า ขาเรียบร้อยโอเคตาย เราต้องไปป้องกัน The Wall ต้องการเล่นเป็นอัศวินไหม ฮีโร่ เอาเอาดิ เอาดิ เอาถ้าถ้าเล่นกดตัวอะไรเนี่ย กดยังไงฮะ อ๋อกดทุกปุ่มเลยเอา ฟืบ เอาตรงเนี้ยเออมาแล้วอารากอนนี่ครับ ฟึบเย้เราเราเล่นเป็นอารากอนแล้วเย้ อารากอนแห่งอาราธอนเจออูรุก Warrior ไม่เอาไม่สนใจ นี่เราต้องไปป้องกันเอ่อไอไม่ใช่ดิไปที่ The Wall หรือว่ากำแพงเออโอเค เออ โหเพลงนี่มาเลยเป็นลิขสิทธิ์เลย <laughs> นี่อะไรเนี่ย เรียบร้อยโอ้ยโหอันนี้มัน Uruk Warrior มันเก่งจังวะ เออ เราต้องยึดพื้นที่นี้เอาไว้ จะตกกำแพงเลยเนี่ยโอ้ยโอ้โห เก่งจังอ่ะเอ้ยตบเราตกกำแพงเลยครับ เออ กลับดีกว่า กลับต้องกลับขึ้นไปนะฮะ วิ่งกลับทางนี้ทางที่มันระเบิดก็ได้นะครับ ตื้อดื้อ โดน เออ เอาหน่อยเอาแล้วก็เอาหน่อย เออ มันจะเก่งแค่ไหนกันวะ Uruk Warrior เออแต่ก็เก่งอยู่อะจะตายแล้ว โอ้ย นี่ โอ้โหอ้าวโอ้โห กำลังมัวมันกับ skill แล้วตายเฉยเลย ไม่เป็นไรเล่นเป็นอัศวินแห่งโลหานเชิญเราต้องไปพื้นที่นะครับ capture ไป อ้าวโอเค บุก มาแล้ว คามอนไออูลุกพวกนี้กระแทกหน้าให้หนึ่งเทเออ นี่ โอ้โอ้ยตกกำแพงเออ โอ้โหตกกำแพงเฉยเลยครับ ฆ่ามัน กันเก่งจังมันไม่สนใจมันนะโอ้ยโอ้ยหัวทิ่มเลย นี่ เอาตัวรอดดาบไฟ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ต้องยึดพื้นที่นี้ให้ได้ โอ้โหยากเหลือเกินรู้สึกว่ามันยาก เออ เอาโอ้ย โอเคเทลเดนมาแล้ว อ่า โอ้โหเทลเดนจะมา มันต้องมีฮีโร่มาช่วยอย่างนี้นะถูกต้อง อือโอ้ยโอ้ โอเคจะตายแล้วเนี่ยมันเก่งจังวะ มันเก่งจังวะ โอ้ โอ้เทลเดนฟันทีเดียวลวดแม่งล่วงหมดเลยอะ ปาขวาน <laughs> ปาขวานใส่แม่ง <laughs> ยืด นี่ท่าป้องกันของเรา โอ้ย โอ้ยเทลเดน โอเค ยึดได้แล้ว อีกหน่อยนึง นั่นแหละอ่ะโอเคเรียบร้อย ไปพื้นที่ต่อไปเราจะตายแล้วนะเนี่ย อ่ะเออ โอ้โหโดน archer ยิงอีกแล้วโอ้โหยิงอย่างเลโกลัสเดี๋ยวเล่น archer บ้างมา เราต้องไปยึดพื้นที่ตรงนู้น ระเบิดยิงใส่ระเบิดผมว่าลงไปเราตายโอกาสตายมีสูงนะครับเราช่วยสนับสนุนจากฝั่งนี้ดีกว่าและให้เพื่อนเรานะครับไปยึด เออโอเคธนูระเบิดธนูไฟ ต้องเอากำแพงเมืองคืนอุ้ยนี่มันเหมือนจะเริ่มเช้าหรือเปล่า <laughs> รู้สึกมันสว่างขึ้นนิดนึงนะฮะ มาแล้วอ้าวเทลเดนอยู่นี่แล้วเหรอ เออพวกอูรุกนะครับมาแล้ว โอเคโหองค์เทลเดนคุณเก่งมากถ้าจับดาบก็เท่แล้วนะครับหน้าตายังกันในหนังเลย <laughs> อ่ะยึดพื้นที่นี้เอาไว้ รอจนกว่าโรฮิริมจะมาช่วยอ่า ตรงนี้เป็นไง เอาโอเคลงมาข้างล่างใช่ไหม เอาล่ะสู้ตายสู้เทลเดนสู้ตาย อ่า เทลเดนคุณต้องนำทัพไปแล้วจังหวะนี้ เออ คนเอลอยู่ข้างหลังนี่ไหมเราพลนูนะครับไปยิงข้างๆเพื่อนดีกว่า อืม อ้าวเพื่อนหลบเฉยเลยครับ ฆ่ามันให้หมดมันมาโคตรเยอะอะ อุ้ยอะไรอะไรหลบได้เว้ย เอ้ยอ่า ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นั่นแหละเรียบร้อยหรือเปล่าอึ๊บมันมากันเต็มเลย โอ้โห เอส เค มาเขาโคตรเยอะอะ ไอ้ มันต้องมี skill ฮีโร่ออกมาแล้วจังหวะเนี้ย อ่าจะเยอะไปหรือเปล่าสามสิบวิจะกันได้ไหมถ้ากันไม่ได้ก็แพ้เลยเนี่ย เออ โอ้โอ้โหโอ้โหเก่งเหลือเกินนะไอ้อ้ว ตายว่ารอบนี้เราต้องเล่นเป็น archer เนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ มา ยี่สิบวิเท่านั้น โอเค ผมว่าเล่นไอเนี้ยมันง่ายสุด <laughs> ไม่ต้องเข้าไปเสียเลือดด้วยนะครับแต่มันบางไปหน่อย เออ เทลเดนอยู่ข้างหน้าคนเดียวเลยนะครับการได้โคตรเท่เลย มันเริ่มหนีแล้ว เริ่มถอยแล้วโอเคเราป้องกันพื้นที่นี้ได้นะครับ เหนื่อย เอาละจงมองทางทิศตะวันออกแล้วข้าจะกลับมาพร้อมอัศวินของท่านนะเทโอเดนโลฮิริมนั่นเอง นะเราชนะแล้วเรียบร้อยนี่ฮะ victory เลยนะครับโลฮานเฮมดิฟ
Bravery and
อ่ามาแล้ว
has led the people of
โอ้ย
but the danger
เทโอเดนหนีออกมาได้นะครับก็คือชนะนั่นเองนะครับเพราะว่าอัศวินโลฮิริมมาช่วย อ่ะ
Sauron
พื้นที่ต่อมา
evil.
ซารอนเองก็โอ้ยพ่ายแพ้ในศึกครั้งนี้ไปนะครับแล้วความพ่ายแพ้ครั้งนี้นะครับส่งผลให้มอร์ดอร์นะครับหมายใจที่อื่นก็คือกอนดอร์หรือว่ามินาทิลิสนั่นเองนะครับ เออพลังอำนาจของความมืดกำลังแผ่ปกคลุมดินแดนของเรานะครับและเนื่องจากว่าพ่อมดขาวนะครับหรือว่าแกนดาฟนำทัพมาปลดปล่อยนะครับทำให้เรามีความหวังอีกครั้ง เอ๊ะยัดเข้อย่างเท่เลยอ่ะ อ่ะนี่เป็นด่านต่อมาเหรอเนี่ย ใช่หรือเปล่ามันเริ่มด่านให้เองเลยเหรอ อือหืองี้ต้องดู cutscene หน่อยแล้ว
Army had destroyed
หลังจากที่กองกำลังเทลเดนเอาชนะ
Saruman.
ตรงนี้ออกมาได้นะครับเฮมดิฟซาลูแมนนะครับรู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่มีความหวังอีกต่อไปนะครับแต่ว่าแหวนแห่งอำนาจยังอยู่ในมือของของเรานะครับหรือฝ่ายมนุษย์นั่นเองนะฮะแล้วก็พวกเอ็นนะครับได้บุกมาถึงประตูแห่งไอเซนการ์ดนะครับมีฮอบบิทออกมาด้วยสองคนนะฮะเอ่อเมื่อซาลูแมนเห็นอย่างนี้เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะครับซาลูแมนจึงคิดว่าการป้องกันครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับพวกเทโอเดนพวกอัศวินโลฮานนะฮะ
Must face Saruman's wrath.
ก็ มาด้วยนะฮะทำให้เขาคิดมากเลยนะฮะอันนี้เป็นไอเซนการ์ดนะครับ Mask of the End at Isengard นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับเรามาดูกันว่าศึกไอเซนการ์ดครั้งนี้จะเป็นยังไงครับนี่ก็เป็นโอ้โหมีให้เลือกหลายตัวเลยครับมี warrior นะครับของโลฮานนี่ก็เป็น mage นะฮะมีนักเวทด้วยแล้วก็เป็น scout เยสและนี่ก็เป็น archer อันนี้เป็นอัศวินโลฮานนะครับอืมเจ๋งเลยโอเคงั้นเจอกันใหม่ใน part หน้า part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายให้ผมอย่าลืมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บาย.